กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุขุสุคนบ่ว่าสิอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศพี่น้องเอ้ยก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่เตียงทอง channel อีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้บ่เตียงก็ <coughs> เข้าไปบ้านโพนสว่างพี่น้องออกมาแล้วแหละเนาะพี่น้องเนาะ เอาเงินไปให้สาวน้ำมาแหละพี่น้องเอ้ยพอดีคิดได้ว่ามีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเนาะเพิ่นฝากเงินมาให้อ้ายคำใส ประมาณ 200 บาทพี่น้องเอ้ยก็บ่ได้ดวงได้หลายเนาะแต่ว่า เพิ่นก็อยากให้เอาไปให้ลาวติดถงติดไทยไว้ซื้ออยู่ซื้อกินว่าซั่นพี่น้องเอ้ย แต่ว่าบ่เตียงก็เข้าไป สองรอบรอบที่สามนี่แหละพี่น้องเอ้ย เข้าไปหาเลานี่เลาบ่ค่อยอยู่วัดเนาะจักเลาไปไสพี่น้องเอ้ยเข้าไปก็หลวงพ่อเพิ่นก็มีแต่ว่าเลาขึ้นไปในบ้าน จักเลาขึ้นไปหยังพี่น้องเอ้ยไปสองรอบแหละรอบที่สามรอบนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็สิไปเบิ่งว่า รอบก่อนนำบ่เตียงก็ซื้อเครื่องซื้อของซื้อข้าวซื้อน้ำไปให้เลายันบ่มีข้าวกินก็เลาบ่อยู่เนาะ รอบนี้ก็บ่เตียงบ่ได้อันน่ะซื้อหยังมาเพราะว่าย้านเลาบ่อยู่อีกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เลยก็สิแวะไปหาเลาถ้าเลาอยู่ก็สิเอาเงินนั่นแหละให้เลาซื้ออยู่ซื้อกินเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องเลาสิอยู่หรือบ่พี่น้องนี่เนาะ อ้ายคำใสที่น้องเลาอันน่ะไล่ออกจากเรือนหั้นนะพี่น้อง ที่น้องเลาไล่ตีไล่ฆ่าหั้นแหละเนาะไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องเอ้ยโอเค พ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้เราก็มาฮอดวัด เป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยวัดบ้านปะไลเนาะ เมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตพ่อแม่พี่น้อง วัดก็โอ้เพิ่นเฮ็ดปูคอนกรีตใหม่แล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะ เดี๋ยวลงไปถามหาอ้ายคำใสก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้วัดก็ร่มรื่นร่มเย็นดีเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ปูคอนกรีตใหม่พี่น้องเอ้ย โอ้งามเนาะเข้าไปพู้ ศาลาพู้นแหละพี่น้องเอ้ยบ่เตียงมาสองรอบก่อนนั้นยังบ่ได้ปูบัดนี้ปูใหม่เนาะ โอ้งามงามงามพี่น้องเอ้ย โอ้บ่เตียงเดียวเห็นพอดีเนาะอ้ายคำใสเพิ่นนั่งอยู่พู้นแหละพี่น้องเอ้ย ก็เดี๋ยวสิไปหาเลาก่อน โอ้ นั่งอยู่หยังน้อนี่สบายดีอ้าย อ๋อนั่งเฮ็ดหยังอยู่นี่เนาะ
นั่งเย็น
โอ้ บ่ได้ไปกลางบ้านบ่มื้อนี้
บ่เพิ่นหยุดงานมื้อนี้เพิ่นบ่ไป
มาแต่เก่าคือว่าขึ้นไปกลางบ้านขึ้นไปหยังกลางบ้าน
บ่ เพิ่นไปเล่นนำหมู่
ไปเล่นนำหมู่โอ้เดี๋ยวๆขออนุญาตหน่อยเด้อ
โดย
เป็นจั่งใดอันเรื่องราวน้องนุ่งเจ้าบ่ได้เพิ่นบ่ได้เฮ็ดหยังน่ะบ่บัดนี้
บ่เฮ็ดแล้ว
อ
เขามอบเฮือนให้เพิ่นอยู่แล้ว
มอบเรือนให้เพิ่นอยู่แล้ว
ให้อยู่แล้ว
อื
เขาอยู่มันนั่น
ม
เอาลูกเอาเมียมาอยู่นำขน้อยเราอยู่นำบ่ได้
อื
ไล่ฆ่าไล่ตีอยู่วัดก็ลงมาตี
ม
โอ้
โดย
บ่สมเลี้ยงทุกข์เลี้ยงยากตอนนั้น
<chuckles>
ว่าแล้วมันใหญ่มามันบ่จักเนาะ
เออ
ในคอยไปก็ไปแต่มันยังกำลังหัดย่างมันจำบ่ได้
อืม โดยเจ้าก็นอนอยู่วัดนี่แหละเดี๋ยวนี้เนาะ
โดยนอนอยู่วัดนี่แหละ
อา
ซอยเพิ่นเทปูนแต่ย่างอยู่นี่
ช่วยเพิ่นเฮ็ดเทพื้นวัดนี่บ่
โดยนั่นแหละ
โอ
ซอย้เพิ่นเนี่ยอยู่ในวัด
อืมๆๆช่วยเพิ่นนี่แหละปัดกวาดนี่แหละเนาะ อื
แม่น
ม โดยเพิ่นก็ได้ข้าวได้น้ำกินอยู่บ่อยู่วัดก็
ก็ได้อยู่แต่
เพิ่น
เจ้าให้ก็ยังบ่ได้หมดได้
เพิ่น ก็แต่ข้อยเอาให้ทันได้เบิดบ่ข้าวก็ป๊อ
ยัง เพิ่นเอามาให้อีกได้
อืม โดยสะบุญบ้านนาบ่
จันแม่น
เออแม่นๆเพราะว่า
ให้ส่งถุง
เออ
ยังอยู่
โดยยังอยู่อันนั้นก็เนาะ
อย่างนั้นของเจ้าให้ก็ หมดแล้วนะเพิ่นแก่ถุงไม้นะ
อืมยังตัวนี้ อืมกินประหยัดอยู่เจ้าก็เนาะ
ประหยัดได้ ประหยัดบ่มี
<chuckles> ย้านบ่มีบ่
ยายมันบ่มีแน่
เออเรามาหาเจ้าสองเทื่อแล้ว
บ่
แม่นแต่ว่าเพิ่นบอกว่าเจ้าขึ้นไปในบ้านหั้นนะกลางบ้าน
เออ
แต่มื้อก่อนพู้นแหละบ่แม่นมื้อนี้ดอก
โอ้
อืม
บ่อยู่
อืมแต่ว่าเพิ่นไป
ก็เมื่อก่อนเห็นก็ถามเทปูนอยู่นี่นะ
อืม
เฮ็ดปูนอยู่นี่เทซอย
จักมื้อเทปูนวะนี่อันนี้
ลายมือซอยเพิ่นนี่แหละ
โอ้เทเอาเองบ่บ่ได้เป็นจ้างช่างบ่
เธอก็ไป เพิ่นจ้าง
อืมแต่ก็เฮ็ดช่วยเพิ่น
สร้างเฮ็ด ไปซอยเพิ่น
โอ้โดยโดย ตอนนี้เจ้าก็ยังนอนอยู่ในวัดในมาคือเก่าเนาะ
โดยนอนอยู่บ้านนี่แหละ
โอ้พี่น้องเอ้ยอืม โดยนอนอยู่ไสเจ้านอนอยู่ศาลาอยู่กุฏิ
นอนอยู่กุฏิเพิ่นแต่พ่ออยู่ผู้เดียว
อื ม
เราอยู่ผู้เดียวนอนเป็นเพื่อน
ยายพ่ออยู่ผู้เดียวในวัดนี่
เราแก่แล้ว
พอดีอยู่เป็นหมู่เพิ่นเลยเนาะ
เราแก่แล้ว
<chuckles>
เราไปใส่ก็ย่างบ่อยากได้
เออ โดย
แต่สปาเพิ่นให้ก็ใส่อยู่นี่แหละ
อื
เพิ่นมานั่นให้ส่งสุด
ม โดยโดยโดย แต่ก่อนน่ะเราก็เอาเสื้อผ้าว่าจะเอาเกิบพอมีแล้วบ่เกิบได้แล้วเออได้แล้ว
ได้แล้ว
เอาซื้อมาให้เจ้าบัดมาสองเทื่อบัดบ่เห็น
เออ
เราก็เลยปะไว้เรือนพู้น เพราะว่าบ่เจอเจ้าหั้นนะ
แม่น
เออ
แต่เธอก็ไปรับจ้างทางนอก
<chuckles> อืมรับจ้างเฮ็ดหยังนะ
เสียหญ้า
เสียหญ้าหยังอะน่ะ
ส่วนมันเขา
สวนมันเพิ่นให้มื้อเท่าใดเนาะ
40
40,000โอ
กินอยู่ได้เอาเขาไปกินเอง้
เอาข้าวไปเราไปกินเอง โด
กับเพิ่นก็หาให้
ย โดย ก็พอได้ใช้จ่ายเนาะ
พอได้ใช้จ่าย
โดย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  เอามาอันไว้ซื้อหยังแต่ละมื้อแต่ละเว็นเจ้าซื้อหยังกินเนาะ
ถ้าบ่ได้ไปเฮ็ดงานก็ซื้อกับข้าวนี่แหละเฮามาบ่ทันมาค่ำก็ ซื้อไข่ซื้อปลากระป๋องไปใส่แหน่
โดยยามมันตอนเช้าตอนเว็นเพิ่นก็มีอยู่บ่แม่ออกมาลงจังหัน
วันสิ้นนะมีคือมื้อนี้เต็มอารามเลยเต็มเลย
อ๋อมื้อนี้มีกินแล้วมื้อนี้เนาะ
มีแค่
มีของกินหลายแล้วมื้อนี้วันศีลเนาะ
ไล่กับมันหลายคนในบ้านนี่แล้ว
<laughs>
ได้เพิ่นส่งทงขนมพอได้กินขนม
เอ อก็พอได้กินเนาะ
ขนมกล้วยพอได้กินซั่นแหละ
โดยโดยโดยถ้าวันธรรมดาเด้ซะเพิ่นก็
ลงแต่พี่น้องเพิ่น
อ๋อ
สองคนสามคนเพิ่นพาองค์เดียวนี่
โดยโดยเพิ่นก็แบ่งให้กินอยู่บ่พ่อ
หลังเทื่อเพิ่นก็แบ่ง
อ๋อลางเทื่อเราก็ซื้อกินเองเนาะ
ซื้อกินเอง
โอ้พี่น้องเอ้ย <chuckles>
ไม่ซื้อกินเอง แต่ก่อนก็กินแต่มีเพิ่นมาให้หมดแล้วมี
อื ม
กินมีตัวมือหมดแล้วมันบ่ทันเทื่อมันบ่ได้ไปเฮ็ดงานนั่นน่ะ
โดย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 
ได้ส่งขยามตัวนึงเฮ็ดงานอยู่นี่
อื ม
ไอ้นั่นก็เก็บไปซื้อนั้นซื้อนี้
ช่วงนี้ก็บ่ได้มีงานเฮ็ดบ่
บ่มีตอนนี้นะบ่มีแล้วงาน
อ๋อ
มีแต่เขานั้นมันเขาก็ปลูกมันเขาปลูกเขาเอง
อ๋อเพิ่นปลูกครอบครัวไผครอบครัวมันบ่
โดยแม่น
อื ม
เขาบ่อยากจ้างแล้วมันสิแล้วแหละ
โดยโดย <chuckles> แต่ก่อนน่ะไปอันน่ะสางหญ้ามันเพิ่นเนาะ
ทางยามันทางให้
อา บัดยามดำไร่ดำนานี่ก็ รับจ้างอยู่บ่แต่เก่าเจ้าก็ไปรับจ้างบ่
รับจ้างไป
อ๋อเฮ็ดได้เบิดทุกอย่างเนาะ
เฮ็ดได้หมด
อืม
อย่างเธอเพิ่นไม่ดำก็ไถนาไถนาขานายเขา
ไถนาให้เพิ่นเนาะ อื
ไถนาขานายเพิ่นเขาก็ผู้ดำก็ดำ
มๆๆ โดย เพราะว่าเจ้าก็เฮ็ดงานอยู่ไทยแต่ก่อนนี่ก็ผ่านทุกข์ผ่านยากมาหลายแหล้วเนาะ
แม่นโดยแม่นถูกต้อง
ลงเรือหาปลาอยู่ทะเลพู้นบ่เจ้าเว้าแต่กี้
แม่น
บ่
โดนขาย
โดนขายนะบ่ได้เงินจักกีบเลยจักปีกว่าอ้าย10กว่าปีบ่เจ้าว่า
10 กว่าปี
ป๊า
3 ปีเขาฟังเทื่อนึง
เฮ็ด เข้าฝั่ง
อยู่อินโดพุ่นใด
อยู่อ๋อ
เขาขายไปส่งไปอยู่อินโดพุ่นน่ะ
บ่
โดย
ป๊อ
ดีเลยบุญโนหลายสาธุจังว่าบ่ตาย ได้มาบ้านบ่มีก็ยากก็ชีวิต
ไปฮอดมาเลเซียพู้
แม่น
ป๊อ แล้วเฮ็ดได้ใดเจ้าจั่งกลับมาได้บัดนี้
คืนฟังนี่แหละเพิ่นมาประเทศไทยเพิ่นมาไทย
อื
น้องสายเพิ่นโดนรถชนตายแล้วเพิ่นพา
ม
มาแล้วไปเลยบัดนี้ นี่
อ๋อเดี๋ยวผมบ่เตียงสิเล่าให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก่อนน่ะไป ลงเรือไปขึ้นฝั่งนั้นฝั่งนี้ อยู่ประเทศใดเนี่ยนะเจ้าไป
อินโดนีเซีย
อินโดนีเซียโอ้แล้วก็ มาเลเซียนี่เคยไปบ่
บ่มาเลเซียบ่ไปเคยไปที่อินโดนีเซีย
อินโดนีเซียโอ้ โดยพี่น้องบัดนี้น่ะไปนำเรือเพิ่นน่ะใหญ่บ่เพิ่นไป
40 กว่าคน
40กว่าคน
47 คนเรือลำ
แรกๆนี่ไผแนะนำเจ้าไปเนาะ
เขาไปซื้อเอาไหน
ไปซื้อเอา อ๋อไปซื้อเอาอยู่ไสอ้าย
เขาไปส่งในหัวลำโพงเนี่ย
อ๋อ
มันเป็นออฟฟิศอยู่นั้นนะ รางรถไฟนะเขาไปส่งไว้อยู่นั้นเขาไปออกไปใส่
โอ
เขาซื้อข้าวกล้องให้กิน้ ตอนแรงเที่ยงคืนแล้วเขามารับไป
อ๋อ
บ่ได้รู้จักแต่ว่าไป
เจ้าไปครั้งแรกนี่ไผแนะนำเจ้าไปฝั่งไทย
โอ้มี คนมาถามหาคนไปเฮ็ดงาน
อ๋อ
เฮ็ดงานสวนเงาะอยู่จันทบุรี
แล้วไปนำเพิ่นบัดนี้
เพิ่นก็เฮ็ดอย่างนั้นเพิ่นว่า สมเมียเพิ่นไปกันสองคน
แล้วเจ้าลงรถหยังไปน่ะ
เขาเอารถนั้นรถกระบะต้นนึงรถเข้ามาแก้ใกล้ไปค่ายนะ
มาเอาไปจักคนเจ้าไปน่ะ
3 คน
สามคน ไปค่ารถเท่าไหร่น่ะ
บ่ได้เสียใด
บ่ได้เสีย
เข้ามารับอยู่สิหนู
อ๋อแสดงว่าโอ้เนาะพี่น้องเนาะ
แต่ก่อนมันมีบัตรมีหยัง
โอ้ค้ามนุษย์โดยเฉพาะเลยนะเนี่ยเนาะทีมงานนั่นก็พี่น้องเอ้ย
ค้ามนุษย์แต่พอเลยนะ
เพิ่นถูกจับแล้วบ่เดี๋ยวนี้
จากจังหวัดบ่จักบ่ฮู้
ยังบ่รู้เลย แล้วไปแล้วเพิ่นว่ามีคนในบ้านนี่บ่มาแนะนำเจ้า
นี่ บ่หมู่แนะนำให้
อยู่เพิ่นมาจากฝั่งไทยพุแนะนำมาจากพุ่นบ่
หมู่นั้นน่ะหมู่กันบ้านเดียวกันนี่นะ
อ๋อ
ไปเฮ็ดงานอยู่พุ่นก่อนแล้วหมู่มาสวนสุขอยไปเฮ็ดงานนำ
โดย
ว่าไปเลี้ยงกันว่าไป อยู่สวนเงาะสวนทุเรียนอยู่จันทบุรี
อันหมู่เจ้าน่ะไปอยู่สวนมะเงาะอยู่สวนทุเรียนอยู่จังหวัดจันทบุรี
แม่น
และชวนเจ้าจะให้ลงไปเฮ็ดนำ แล้วบัดนี้เจ้าไปเจ้าก็ลงไปนำเพิ่นบ่
ไปนำเพิ่น
และรถรางน่ะเพิ่นบ่ติดต่อให้
แม่นเพิ่นมารับ
อ๋อและฟรีเพิ่นว่าน่ะค่ารถน่ะ
จักมันหมู่นั้นแหละหมู่อะไรจ่ายให้นะ
หมู่น่ะเคลียร์ให้เบิด
หมู่เขียให้
บัดลงไปแล้วบ่ได้ไปฮอดสวนมะเงาะซ้ำ
เอาไปพุ่นเลย
เอาไปหัวลำโพงเลย ไปแล้วก็เข้าไปขังไว้เลย
เออเข้าไปก็ เพิ่นไปซื้อข้าวกล้องมาให้กิน ก็จะซุปสองนึง หม้อรถไปกับอันไปกับตะเก้นั่นแหละ ถ้ากูอยู่นี่เด้อไปซื้อส่งซื้อมาเปลี่ยนในเมืองก้อนว่า ไปเลยหมดนั้นไปกับตะเก้เลยอยู่คนผู้เดียว
หมู่น่ะไปเลย
ไป แลไปกับเพื่อนนั่นแหละ
อ๋อ แสดงว่าหมู่นี่ขายเลานี่พี่น้องเอ้ย
ยันแม่ยันแม่เนี่ยนะ
และ หมู่เจ้าบอกว่าปะเจ้าอยู่นี่เด้อเดี๋ยวจะไปหาซื้อเสื้อผ้ามาให้ และปะเจ้าไว้หั่นแหละและขังเจ้าไว้เลยบ่คนในหั่น
บ่ได้คนให้เขาก็ปิดประตู
ปิดประตูไว้บ่ให้ออกเจ้าผู้เดียวบ่อยู่ในหั่นน่ะ
มีคน5-6 คนแต่มันเว้าภาษาบ่รู้จักเขา
ห้าหกคน อ๋อจักคนอยู่ไสประเทศใด
พม่าหรือเขมรนี่แหละ
พม่าโอ
พม่าหรือเขมรนี่
้ถือขายคือกันนะเพิ่นก็เนาะ
โดนแล้ว
บัดนี้ บัดนี้ละจักมื้อมีคนมารับเอารถมารับเอาเจ้า
เที่ยงคืน
เที่ยงคืนเลยมื้อนั้นเลย
มื้อนั้นแหละ
มารับเอาแล้วไปเลยลงทะเลเลยบัดนี้
บ่จักว่าไปไสไปเฮ็ดงานนะมองเจ้าที่โตแล้วเอ้า เอาหมู่ข่อยแน่จ้ะหมู่เจ้าก็ไปเฮ็ดงานแล้วอะ
อื
ไปเจอไกลหมดแหละ
ม
ไปมันบ่แม่นไปเฮ็ดโซนยาโซนผักโซนยาแล้ว
ไปแล้วบ่แม่นสวนมะเงาะซ้ำ
มองบ่เห็นไปทางปอทะเล แต่ยังคิดอยู่ดอก
อ๋อไปแล้วไปฮอดแล้วเฮ็ดได้ลงจากรถได้เพิ่นให้ขึ้นเรือเลย
ตายแท้ ลงจากรถก็เพิ่นซื้อของให้ซื้อกระผมกาแฟคนละถุงละถุง
โดย
แล้วก็มีส่งมันส่งมาบ้างเฮามัดแอวเอานะ
อือๆ
ส่งทางเรือห้องเนี่ยแล้วก็เสื้อแขนยาวกับ อีโมงอันนึง
โดย
แล้วลงไปลงกับเพิ่นซื้อยาเส้นให้
แล้วบัดนี้เฮ็ดได้เพิ่นลงจากรถไปฮอดทะเลแล้วเพิ่นให้ขึ้นเรือบ่เพิ่นบอก
เออให้ขึ้นเรือเลย
อ๋อ
ไปท่ามือไปท่าหมู่อยู่เรือแล้วหมู่มึงท่าอยู่ในเรือว่ะ
อ๋อ
ไปบ่มีไผจะไปหมู่ไปท่าไปตั้งพอ
บ่มีไผจักคนเลย
หมู่ท่ามาไผบ่มี หมู่ก็ท่ามาเหมือนที่เว้าไทยเป็นแดงนะมึงมากับไผมึงมากับไผ
อื ม
มากับเพื่อน เลี้ยวหาไผก็บ่มีโอ้เสร็จแล้วโดนขายแท้
โอ
คิดในใจ้
แล้วขึ้นเรือแล้วเราก็หนีบ่ได้แล้วซั้นน่ะเนาะ
นี่บ่ได้ ไปเบิ่งป้ายในป้ายเรือเขียนไว้นะ ไทยอินโดนีเซียไทยอินโดนีเซีย
ไทยอินโดนีเซีย
บ่ ป้ายมันเขียนห้วยตัวเองว่า
อ๋อ
มันบ่แม่นเรือประเทศไทยแล้วคิดในใจดอกแต่บ่เว้า
อ๋อ
ญาติเขาถามนั้นนะว่าอ่านหนังสือเป็นบ่บ่ว่า ค่อยๆก็เป็นอยู่นะค่อยก็
พอได้อยู่
พอได้ก็แต่ก่อนก็เรียนอยู่บ้านเฮาก็ป
อ๋อ
.5 แต่ก่อนจบป .5 เนาะ
โดย
คนเป็นครูก็หลายคนเด้
บัดนี้แหละ เจ้าอ่านป้ายน่ะเพิ่นไปฮอดเรือแล้วเพิ่นไล่ขึ้นเรือ
แม่น
อ่านว่าป้ายนั่นอันน่ะไทยอินโดนีเซีย
แม่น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 
โอ้
ตัวหนังสือใหญ่ๆเขาเขียนนี่นะครับ
มันบ่แม่นแล้วว่าติ
บ่แม่น
แล้วบัดนี้เฮ็ดได้เพิ่นไล่ลงไปเรือแล้วเฮ็ดได้บัดนี้
มืด บ่จักว่าแม่ตายตายใจตายแท้ๆตายแท้บ่เคยไป
อ๋อ
คู่ต่ำนั้นต่ำนี้เหลือลงไปมัน ห้อยเคินมาทีนึง บ่จักนอนขดกิ้งไปกิ้งมาเดี๋ยวหมู่ทีบเอาแล้วบัดนี้นะ
โอ
ว่าเกกาเขาอีก้ อยู่ไปอยู่มาเห็นได้
เฮ็ดได้เฮ็ดหืยังแหน่
ค นที่ 4ถึงอีโดนะ
อ๋อ
หมดมือมันเป็นในวิ่งเลยนะคืนที่4ถึงเที่ยงคืน
แล้วบัดนี้เฮ็ดฮอดอินโดนีเซียได้เฮ็ดได้บัดนี้เพิ่นให้เจ้าเฮ็ดน่ะ
ให้นอนพักผ่อนทิ้งสมองลงไปก็นอนพักผ่อนกัน
นอนพักผ่อน
ตอนเช้ายังวางโอน ไอ้เหลือคู่ได้ สองลำนะลำหนึ่งอยู่ปู๊ลำหนึ่งอยู่พี่
อ๋อและใช้หาปลาบ่
หาปลา
เฮาเฮ็ดได้ส่วนตัวเฮาน่ะเจ้าเฮ็ดเวียกหยังเจ้าเฮ็ดสำหรับ
เป็นกรรมกรธรรมศาสตร์อยู่นั่นเลย
เพิ่นให้เฮ็ดน่ะเฮ็ดหยังแหน่น่ะ
เพิ่นนี่เป็นกรรมกรเก็บปลาขาดปลาเลยนะเดือกปลา
เก็บ อ๋อ
สาวโอน
แต่เงินนี่บ่ให้ โอ
เอาไปเพิ่นเอาไปทำไมตังค์นะไปซื้ออะไร
้
มึงจะเอาอะไรก็เซ็นเอาก่อนในเรือมีเพิ่นว่า
อืม อ๋อ
ก็มีอะไรเป็นยาสูบเป็นหยังก็เป็นเหล้าเป็นยา
อ๋ออยากได้น่ะอยากได้ของกินน่ะให้เซ็นเอาให้เอาได้แต่ว่าบ่เอาเงินน่ะบ่ให้
เอาได้ในนั้นแหละ บ่ให้
อ๋ออ๋อ
เอาเงินไปซื้อหยังเพิ่นว่า ก็บ่แม่นในความเพิ่นไปซื้อหยัง
โอ
เป็นเหล้าเป็นยาสูบเป็นหยังก็เอานั้น
้ อยากหยังนี่มีให้กินแต่ว่าบ่มีเงินให้
มี บ่มีเงินให้
<laughs> โอ้ได้เฮ็ดจั่งใดบัดนี้เจ้าความคิดของเจ้าคิดว่าสิรอดอยู่บ่ตะกี้
บ่กะบ่รอดแล้วบ่
บ่คิดว่าสิบ่รอดแหละ อ๋อ
มีแต่ยกมือสาธุ ขน้อยตายไปก็บ่พ่อแม่ขน้อยเด้อเท่านั้นแหละมันบ่จักทางไปเลยเด้
โอ้พี่น้องเอ้ย
หมู่ที่เอาเฮาไปน่ะตายแล้ว
คิดว่าตายแล้วนั่นน่ะ10ปลายปีเนาะ อ๋ออยู่อินโดนีเซียพู้เพิ่นก็เว้าภาษาเพิ่นแล้วเจ้าก็บ่ได้รู้แล้วบ่
แม่น บ่ฮู้แต่ว่าคนเจ้าของเรือเป็นไต้นะคนไทย
อ๋อ
เรืออยู่ไทยแหละ แต่เขาไปหาป้ายทางพุ้น
โอ
เข้านำมาได้ทุก้ ทิศทุกมือแล้วเนาะนะครับเป็นเฒ่าแก่
อ๋อๆๆๆโดยคนน่ะที่ถูกขายไปนำกันน่ะ40กว่าคน
บ่คนที่ในเรือ
คนในเรือหั้น
แต่สุคอยไปนะ6คน
อืม
หมู่ผู้เอาคอยไปน่ะตายแล้ว
ตายแล้ว
เขายิงทิ้งแล้ว
อ๋อยิงในเรือเลย
บ่จีบเมียเฒ่าแก่อยู่ฟังพี่มันบ่ได้ไปนำกันน้อย
อ๋อ
มันอยู่ผู้เดียวมันอยู่ฟัง
อ๋อผู้ที่แนะนำให้เจ้าไปน่ะ
แม่น
อ๋อไปจีบเมียเฒ่าแก่
เล่นไพ่นี่แล้ว
เขายิงทิ่มซะ
เล่นไพ่เลย
บาปกรรมพี่น้อง
ตามมันได้ไป
<laughs> โอ้ยเนาะฟังแล้วเล่าชีวิตก็ ลงไปเรือนี่บ่เห็นหยังเลยบ่อ้าย
เห็นแต่นกไอ้ตัวขาวๆบินผ่านไปผ่านมาเท่านั้นแหละ
บ่ บ่เห็นหยังเลย
เห็นแต่แสงไฟเรือหรือตัวนี้โป้น
มีแต่น้ำหั้นแหละเนาะ
แต่น้ำ
เราก็บ่ได้สร้างลงไปจักเทื่อโอ
ปลาตัว้เบลอไปตั้งแล้วเหมือนชีวิตนี่ บ่เห็นประเทศลาวแท้ๆคิดในใจนะ
<laughs> บ่คิดว่าบ่ได้ช่วงสิบ่ได้มานั่งอยู่บ้านเจ้าของแบบนี้ดอกเนาะ
โอ้ ชีวิตบ่ได้หยังแบบนี้ก็ค่อยมีชีวิตมาถึงเฮือนแค่นี้คิดในใจนะ
อยู่วัดนี่ก็ดีกว่าอยู่เรือนนะบ่แล้วก็เนาะ
ดีอยู่พุ่น
<laughs>
น้องก็พอน้องโอ้งมคายผมตี
โดยอยู่พุ่นก็มีอยู่บ่ถูกเขาตีเขาหยังเขาแบบผิดใจเขา
มีแต่คอยนะบ่
อ๋อ
คอยบ่เคยโดนจักเทื่อเลย
โอ้
จักเป็นไงว่ามันเป็นน่ะว่าถึงงูเข้าบ่ได้
อื ม
อยู่ได้2 เดือนพอดีคอยฟานเป็นได้บัดนี้
โอ
ควานเหนื่อยคอยเป็นมือฟานบัดนี้นะ
้ อ๋อ
ก็เลยบ่ได้หนักฟานเสร็จปุ๊บเอาโอนขึ้นมาเลยคอยก็เข้าไปนอน
อ๋อ
เป็นมือควานก็ดังวิเกต เข้าลงเขาปล่อยโอนกัน เฮาก็ไปดูเสือกเลยแล้วยามมันคล้องเสือกโอนนั่นแหละ ยืนเบิ่งซื่อกันเจ้าก็ขึ้นมานอน
ปลาหยังได้มาเนี่ยอ้าย
หมดทุกป่า
ทุกอย่าง
ทุกอย่าง
กระปูกระเป้งก็มีบ่
มีหมดถึกหมด
อ๋อ
เต่าก็ถึก
เออ
แต่เขาไม่กินได้เต่าบ่ได้เลยเพิ่นไม่เลย
อ๋อ
เต่าทะเลไม่เลย
เอาแต่ปลา ปลาทูแหละส่วนหลายเนาะ
ปลาทูปลาสลามหินก็ได้
ปลาฉลามก็ถูก
สลามหินนะตัวเท่าแข้งเท่าข้านะ
อ๋อ โดย
ปลาโอไลเขาเอานะ
แล้วบัดนี้
ปลาไดมอนด์
ลงไปทะเลแล้วจักมื้อเพิ่นพาขึ้นฝั่ง
3 ปี
3ปีขึ้นเทื่อหนึ่ง
ปีที่3พอดีประมาณเดือนนึงผ่าเข้า
อา
เขาก็มีคนตามไปได้ เขาอาทิตย์นึง มีผู้เพิ่นตามไปนำได้ไปเข้าโซนไปเที่ยวบ่คาราโอเกะบ่ ไปมีเงินอยู่นี่ ไปเที่ยวไปยังไงเขาตามไปได้กันเรียบร้อยไม่เขายิงทิ้ง
อ๋อถ้าไปอยากไปเที่ยวไปหยังน่ะพาไป
เขาพาไปหมด
แต่ว่ายามเพิ่นยาม
เขาเลยพาไปเข้ายามมันเลย
ไปออกทางอื่นน่ะบ่ได้
บ่ได้
เขายิงทิ่มเลย
ยิงปลูกนี่
โอ้
แสดงเขาซื้อโต๊ะเพลงเนาะ
แม่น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 
โยมแล้วโยมแล้วคน
ถือค่า
สาธุสาธุ
ค่ามนุษย์แล้วเนาะ
อย่าเจอจ้าเจอไปในปู้
บ่ไปอีกแล้วบ่
ตายบ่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  บ่รวยแล้วไปนี่
<laughs> ลาบแล้ว
ลาบแล้วบ่ไปอยู่ในบ้านเฮากว่าบ่มีก็หากินแบบนี้แหละ
แล้วบัดนี้อันเด้อบัดอันเดี๋ยวถามหน่อยหนึงบัดตอนเจ้าสิหลุดออกมาได้นี่จะเฮ็ดได้ใดนะจะเฮ็ดได้ใด
น้องชายเพิ่นโดนรถชนตายอยู่สมุทรสาคร
น้องชายเฒ่าแก่น่ะโดนรถชน
โดย
แล้วเพิ่นก็เอาเรือลำนั้นมาเลย
มาแล้วให้เขามาฟักอาทิตย์หนึงออก เพิ่นมันเพิ่นนั้นกินเลี้ยงกันเนาะน้องสายเพิ่นใต้
อ๋อ
ได้โอกาสในเลยประมาณตี 3
โอ้
เสื้อผ้าก็ส่งสุดนึงเนาะคุณจะเหลือเนาะ ใส่กระเป๋าย่างก็ไปตลาดก็ถามเขาว่าถามแท็กซี่ ไปหมดสิ้นเพลงบ่ว่า
อ๋อ
เมาได้มา 2,000 ลาว
อ๋อ
ไป
จะมีเงินบ่ตอนนั้น
บ่มี บ่ได้เงินจะกีบ
แล้วเฮ็ดได้ไดบัดนี้
ไปลงหมอชิดบ่เข้าค่ายของหรือเด้10 กว่าปีบ่มีเงินเด้ค่อยนะ ป้าคือบ่เว้านำอ้ายนี่ที่แรกนั่นแหล้ว คนอีสานคนอุบล
อ๋อ อ๋อเจ้าตอนระหว่างนั้นแหละเพิ่นกินเลี้ยงระหว่างงานศพน้องชายเพิ่นแหละเจ้า ถือโอกาสหนีออกมา
โอกาสนี้บ่
หนีจักคนเจ้าหนีผู้เดียวบ่
นี่ผู้เดียวนี่ก็คนลาวมีผู้เดียว
อ๋อ
แค่นั้นนะว่าบ่รู้จักกัน
แล้วบัดนี้มาโบกรถขึ้นแท็กซี่ แล้วมาหมอชิด แล้วเจ้าบอกเพิ่นว่าเจ้าถูกขาย
เออเพิ่นก็เพิ่นเอาเงินใน1,000ไปลงในหมอชิดก็ได้
เอ้า
ตอน
แท็กซี่ฮะ
แม่น
อ๋อ
นอนห่มผูนี่เด้อลาวเว้าน่ะ
อืม
เดี๋ยวรถมาตอนแจ้งเจ้าก็ไปโบกรถมือว่ะ
โอ้พี่น้อง
เราเอาเงินใน1,000อีก
แท็กซี่ก็แถมยังบ่เอาเงินแถมยังเอาเงินให้อีกเนาะ
บ่เอา เราคือบ่บอกอายทีแรกเรา
เออ
ยานนี่แหละเนาะกูบ่เคยไปจักเทื่อ
โดยและเจ้าก็เฮ็ดได้ต่อบัดนี้จากลงจากหมออันน่ะแท็กซี่เด้
ยกมือไหว้เพิ่นนั่นแหละขอบใจนะอายเด้อมื้อนี้
เพิ่นคนอีสานบ่
คนอีสานคนอุบล
อ๋อคนอุบลไปขับแท็กซี่โอ้ขอบบุญขอบคุณเพิ่นนำพี่น้องเนาะ
โดย เออ
เพิ่นเอาเงินให้1,000ซ้ำ
เออพอดีได้ค่ารถมา
แล้วบัดนี้เจ้าขึ้นรถยังมาบัดนี้
ขึ้นรถนั้นมาลงนั้นนครพนม
ขึ้นรถทัวร์บ่
เออรถทัวร์
อ๋อเท่าไหร่ค่ารถ
ตอนนั้นมัน200กว่า
บ่ได้มีด่านมีหยังบ่ซะ
มีก็บ่ได้เขาบ่ได้ตรวจได้หยังใดตอนนั้น
อ๋อ
เขามันยังบ่เคร่งครัด
ลงมานครพนม แล้วจะเฮ็ดได้สิได้ข้ามมาลาวบัด
ขี่เหือลังยาวมาสาบาท
ขี่เรือหางยาว20 บาทหนึง
ความตะแคก
ขวมมาท่าแขก และข้ามมาพี่แล้วเจ้าขี่รถยังโตลงมาพี่บัดนี้
มาเหือมานอนอยู่เหือนะบ้าว
นอนอยู่เฮือนละบ่าวท่าแขก
แล้วเรามาส่ง
แล้วเพิ่นมาส่งบัดนี้
โดย
เงิน1,000 บาทน่ะอัน
ยังอยู่ <laughs>
ยังบ่เบิดซ้ำ <laughs>
ซื้อยาสูบซองนึง มาถึงเฮือนพ่อแม่ดีใจจนเพิ่นบ่ได้จักได้ว่าขน้อยอย่างอยู่นะ
อ๋อเพิ่นคิดว่าเจ้าตายแล้ว
พี่หมาพี่หมา
โอ
เพิ่นแจ้งข่าวแจ้งน้ำหมดเลย้ได
จนเฮ็ดบุญแจกนำเลย
เฮ็ดหมดแล้ว
อ๋อ
พี่มาแล้วพี่มาแล้วพี่บอกใส่บอกโป้ขน้อยยังบ่ได้ตายก็ว่าพี่แล้ว
<chuckles>
ลงนี่หมดพ่อแม่นี่หมด
บ่ พ่อแม่เจ้าว่าผี
เออ
หนีเบิดเห็นหน้าเจ้า <laughs>
นี่หมดในเฮือนนะ เรื่องใหญ่ผู้เรื่องใหญ่ตาบอดล่ะพระบ่จัก
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้ ไปหมดนี่หมดตะเฮือนนะ จนไปพบผู้ใหญ่บ้าน
<laughs> เจ้า บ่เจ้าก็ย่างมาเฮือนนี่แตกขึ้นเลยบ่
บ่เฮาขึ้นไปแม่แม่กินข้าวบ่เฮาจะกินข้าวว่ะฮะ
เออ
มึงบักไสตายแล้วมันก็ลงหมดคนในเฮือนนะ
<chuckles> หนีเบิด <laughs> โอ
นี่มัน อัน้ นาเกี่ยวข้าวเนี่ยนะอย่างเกี่ยวข้าวนะ
ยามเกี่ยวข้าวพอดีเออเจ้าก็จื้อบ่เฮือนน่ะ10กว่าปีกะ
เข้ามาบอก
เขามาบอก
ลงรถในบ้านประโหยแน่นมีโคนะฮะนะ
อืม
เพิ่นคงจากใต้แล้วเราอย่างสันซี
แล้วเพิ่นแนะนำบอกว่านี่เฮือนเจ้าใช่บ่
เราพาไปบอกเฮ้ยนะเฮือว่า
<chuckles>
ไปเบิ่งเหือนมองเก้าแล้วเขาขายหมดแล้ว
อ๋อเฮือนตัวเก่าน่ะเพิ่นขายไปแล้วแต่เฮือนที่เพิ่นเฮ็ดเฮือนใหม่นี่บ่ โอ้ได้ย่างขึ้นไปเทิงเฮือนน่ะแม่เจ้ากินข้าวอยู่บ่ อ๋อเจ้าบอกไว้แนวใดนะ
บอกว่าเขามาเลยได้ เพิ่นบ่ได้ซื้อเลย
อ๋อ อา
เฮาเป็นใคร
เพิ่นบ่จักซ้ำเพิ่นคิดว่าเจ้าบ่แม่นเจ้าซ้ำเพิ่นคิดว่าผีบ่
เพิ่นว่าพี่
โอ้เพิ่นจนเฮ็ดบุญแจกนำพี่น้องเอ้ยว่าเลาตายแล้ว
เจ อีพ่อเหมืองัวอยู่เหินอยู่บ้านเพิ่นมาฆ่า
อื ม จนเอางัวเอาหยังมาฆ่าเฮ็ดบุญแจกให้คักแน่
แจกแล้ว
ป๊าพี่น้องเอ้ยเนาะปาฏิหาริย์นี่โดเด้
เป็นไข้เลยค่อยมาถึง
อ๋อ
เป็นไข้ ไข้กินจนเป็นอาทิตย์พุ่นนะ
บ่
ขวัญหาย
ขวัญหาย
<laughs> เจ๊คนบ่ทันตายเนาะ
คนบ่ย้านบ่ในบ้านนี่เจ้ามาก็บ่
ยานเหมือนแต่แล้วก็
ย้านบ่ <chuckles> อ๋อพี่น้องเอ้ย
บ่มีไผซื้อเนาะ
เล่าเรื่องเล่าชีวิตเราบ่แม่นง่ายๆเนาะอ้ายเนาะ อืม โดยก็คือถึงมาฮอดมื้อนี้เนาะ
สู้ไปซิแล้ว
อ้าวพี่น้องเอ้ยก็ดี ถึงว่าเราบ่มีหยังก็ยังดีกว่าถูกขายเนาะอ้ายเนาะอิสระเราอยากไปไสก็ไปเนาะ
แม่นๆ
เราอยากเฮ็ดหยังเราก็หากินทำมาหากิน
ได้เล็กได้น้อยก็เอาเนาะ
แม่น
อันนี้เราได้ก็บ่ได้เงินจะเก็บ
ต้องขอบใจเงินค่าอัน เลาจื้อหรือบ่เลาชื่อหยังอ้ายขับแท็กซี่น่ะ
เสื้อไอ้หวัน
ชื่ออ้ายหวัน อ๋อยังจื่ออยู่
จำชื่อ
อ๋อ
ละคนสูงขาวจ้อยๆ
อ๋อชื่ออ้ายหวัน เลาเป็นคนอุบล
คนอุบล้
โอ ขับแท็กซี่อยู่หมอชิตพี่น้องเอ้ยขอบบุญขอบคุณเพิ่นเนาะถ้าเพิ่นเบิ่งอยู่ก็ เงินเลา1,000 บาทช่วยชีวิตอ้ายเพิ่น
เพิ่นเราเห็นกันเราสิป้ามันยังบ่ทันตายเลย
เออ <chuckles>
โอ้เราดีดีใจ
อ้ายคำใสเนาะถูกขาย ลงอันน่ะทะเลพู้นไปอินโดนีเซียพี่น้องเอ้ยป๊อ โพดโพ จนมาแหละ ขอนั่งแท็กซี่มาเนาะ ครั้งแรกบ่ได้ขอหรอกว่าสิจ้างเลาหั้นแหละเนาะ แต่ว่าบ่มีเงินบ่ จ้างเลามาลงหมอชิดเหมามาจากอันน่ะสมุทรสาครบ่ อ๋อ
2,000บ่ล่ะว่ามาหรือ
2,000 มาแล้วเจ้าบอกเลาว่าถูกขาย
ว่าซื้อขาย บ่ตามรถมานี่แหละโอ้คือบ่อายที่เหล็กนะเรา
<laughs> เลาก็เห็นแล้วสงสารเลาก็เอาเงินเอาให้1,000เนาะ
มาถึงแล้ว
จนมาฮอดฝั่งลาวป๊อ
เราบอกให้นอนในห้องโผนี่เด้อว่าเอาเงินให้1,000จากรถมือเด้อ
จักปีแล้วตั้งแต่เจ้าหนีออกมาไล่จนมาฮอดพี้ จนมาฮอดทุกมื้อนี้
ออกแต่บ้านจากประเทศไทยมาพี่บ่
แม่นได้ตั้งแต่ข้ามฝั่งไทยมา
จากจะบ่ได้นับเลย
ฮอดแล้ว10 ปี
บ่ได้นับ
ยังบ่ฮอดบ่ อ๋อแต่ก็หลายปีเนาะ
หลายปี
บ่ต่ำกว่า4-5 ปีแล้วบ่
เออ
อ๋อ
ก็เพิ่งเว้าแต่บ้านเฮาเป็นตอนนี้นะ
แม่นๆๆๆ
แต่ก่อนน่ะเว้าบ่เป็นได้เว้าแต่ทางอื่น
เจ้าหั้นใด อ๋อ
เว้าแต่โอ้แต่ทางลาวนี่แหละ เว้าแต่บ้านเฮาแบบนี้บ่เป็นเลย
เว้าแต่แนวอื่นพู้ มันไปอยู่พู้นหลายเนาะ
ว่า
โอ
แต่มาเป็นแล้วบัดนี้มันบ่ยากแล้วบัดนี้
้ โดย เอ้าซะพี่น้องเอ้ยเพื่อสิหลุดพ้นมาโอ้แต่ขี้บาปอ้ายลาว
โอ้ ยแต่อายเอ้ยเราเป็นเราตาย
รอดเป็นรอดตายมาเอ้ามื้อนี้ก็เฮาอันน่ะมาหาเจ้ามีผู้ใหญ่ฝากเงินมาให้เพิ่นฝากมา200 บาทแต่ว่าบ่เตียงก็สิเอาเพิ่มให้เลาพี่น้องเนาะ200ก็ มันสิได้อยู่ประมาณอันน่ะ70,000นี่แหละบ่เตียงสิเพิ่มให้เลา100,000ไปให้เจ้าซื้อในครบในกินเจ้าแหละเด้ออ้ายเด้ออยากซื้อหยังก็ซื้อเนาะ100,000
โดย
กีบ
โดย
อ่ะอ้ายเอาฝากขอบมกขอบใจเพิ่นแหน่เด้อ
ผมขอบใจหลายเด้อขอให้ร่ำให้รวยเด้อ
โดย เจ้าเจ้าอ้าวรอดพ้นมาได้พี่น้องเอ้ยบ่แม่นเรื่องง่ายๆโอ้ เอาเฮาเมือก่อนเด้อซะบัดนี้เด้อ
โดย
โดยมื้อหน้าสิแวะมาเยี่ยมใหม่เนาะ
โดยโดยโดย
เอาโอ้สู้ๆได้เด้อจั่งใดก็ได้ชีวิตเพื่อสิ
โดย
ผ่านมาได้เนาะ
โอ้ยไม่กว่าไป
เดี๋ยวขอไมค์แหน่ เจ้า กินแล้วบ่ข้าวเที่ยงมื้อนี้
กินเลย
อ๋อได้หยังกินเนาะ
ในวัด
ในวัดนี่บ่โดยโดยอ้าวโอเคแล้วจ้ะเอาเมื่อก่อนได้เด้อ
โดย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 
เจ้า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  <laughs> โอเคโด
ไปอยู่ดีมีแรงได้
ยโดย
เอาเห็นมา ไอ้ที่บอกนะคนมา
โดยโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องบัดนี้ก็ บ่เตียงก็สิขอตัวเดินทางกลับก่อนพี่น้องเอ้ยป๊อโต ฟังอันเลาเล่าเรื่องชีวิตนี่ก็โอ้บ่แม่นง่ายๆพี่น้องเอ้ย สุดๆติ่งอยู่ ถูกขายเนาะลงเรือไปอยู่ประเทศอินโดนีเซียพี่น้องเอ้ย10 ปลายปีแล้วว่ะ ป๊อบ่ได้เงินสักบาทบัดสิรอดตายมาโลดเฒ่าแก่ น้องเพิ่นถูกรถชนรถพาเรือขึ้นฝั่ง เนาะ มาแล้วเพิ่นก็ยังมัวกินงานเลี้ยง จัดงานเลี้ยงงานศพอยู่แหละพี่น้อง ลาวก็อาศัยช่วงชุลมุนเนาะ หนีออกมาโบกแท็กซี่ ลาวว่าถามว่ามาหมอชิตเหมามาเท่าใดพี่น้องเอ้ย จากสมุทรสาครมาหมอชิต เพิ่นบอกว่า 2,000 บาท พอมาฮอดหมอชิตแล้วลาวก็บอกว่าลาวถูกขาย บ่มีเงินจักกีบเนาะ อ้ายเพิ่นก็เลยเอาเงินให้ 1,000 บาท โอ้ ดี ใจดีดีอ้ายเพิ่นก็พี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าชื่ออ้ายหวันว่าซั่น อ๋อ อยู่จังหวัดอุบลราชธานี คนอีสานเนาะพ่อแม่พี่น้อง ถ้าเพิ่นเบิ่งอยู่ก็ขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆ เนาะ เงิน 1,000 บาทอ้ายหั้นซ่อยชีวิตอันอ้ายคำใสเพิ่น จนได้มาฮอดบ้านฮอดเมืองจนป่านนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็ขึ้นรถทัวร์อยู่หมอชิตมาลงอยู่นครพนมแล้วว่า แล้วก็นั่งเฮือน้อยลักลอบข้ามมาพี่น้องเอ้ย มาพักอยู่ท่าแขกเนาะ เฮือนพี่น้องลาว แล้วก็ให้เพิ่นลงมาส่ง มาฮอดบ้านพ่อแม่จนว่าผีหลอกพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นคิดว่าลาวตายแล้วเนาะ จากไป 10 กว่าปีแล้วพี่น้อง บ่ติดต่อกลับมาเลย <laughs> โอ้ เหลือเชื่อดีแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ มาคนจะแตกขึ้นลงจากเฮือนพี่น้องเอ้ย เพราะว่าคิดว่าลาวผีมาหลอกหั้นนะพี่น้องเอ้ย โอ้ เนาะ เหมือนในหนังเลยนี่ ลาวเล่ามากับพี่น้องเอ้ย บ่เตียงจนขนลุก โธ่ ไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่เตียงก็สิขอตัวเดินทางกลับก่อน บัดนี้ต้องขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คน และก็ขอขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ฝากเงินมาให้ลาวเนาะ ขอให้เจ้าอยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้อยู่เย็นเป็นสุข สุขกายสุขใจไปตลอดชีวิต นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสนเนาะ เจ้าให้มาส่ำใดก็ขอให้กลับคืนหาเจ้าร้อยเท่าพันเท่า สาธุพี่น้องเอ้ย สำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องเนาะ สิขอตัวเดินทางไปต่อบัดนี้พี่น้องเอ้ย กะมืดฝนมืดฟ้ามืดฝน ย้านฝนตกฮำอยู่พี่น้องเอ้ย บัดนี้ก็เนาะ อ้าว พี่น้องเอ้ย ไปแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ บ๊ายบายพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คน อยู่ดีมีแฮง โชคดีตลอดปีและตลอดไปเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงขอตัวลาไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบายเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องเอ้ย